สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วน้ำฝนพาแซ่บมาแล้วจ้ะมาจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากินมิ่มจ้ะพี่น้อง น้ำหวานเลยจ้ะพี่น้อง น้ำหวานใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะมากินมิ่มนำกันเลยจ้ะพี่น้องด่างมัน คุณสามีเขาไปหามาให้เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย บายน้ำหวานพี่น้อง ใส่น้ำหวาน แซ่บแฮงพี่น้อง ได้มาสามสี่หั่งพี่น้อง หวานแฮงจ้ะ พี่น้อง กำลังพอดีกินเลยพี่น้องนี่อ่อนๆ ทาน้ำหวานนำพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ กินผู้เดียวบ่หมดดอกจ้ะพี่น้อง หวานคักโพด ขนาดหมดเดือนห้าแล้วเด้นี่พี่น้องยังหวานอยู่เลย แซ่บพี่น้องแซ่บ อย่าตอดข่อยเด้อ ย้านพี่น้องมึงดีๆก่อน เดี๋ยวมันสิตอดปากปูจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง หวานชื่นใจ นี่จ้ะพี่น้อง อยากนำบ่จ้ะพี่น้องมึง น้ำหวานเพิ่น แม่มาแต่ไสพี่น้อง หวานแฮงพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ด่างมัน ด่างนี่เริ่มแก่แหน่จักหน่อยพี่น้อง เสียงอีพ่อลาวขี่รถไกลจ้ะพี่น้อง แหบคอพี่น้อง อันนี้แม่ใหญ่มันเด้อจ้ะพี่น้อง มึงจ้ะ แม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องมึง ใส่น้ำมันจักหน่อยก่อน มาจ้ะพี่น้อง มองดีๆ ก่อนพี่น้อง อยู่ข้างล่างก็มีด้วยจ้ะนี่พี่น้อง อีกรังหนึ่ง รังนี้เฮ็ดเป็นไงนะจ๊ะ อุ้ย อยากเอานำบ่พี่น้องเนี่ย หลายโพดพี่น้อง หลายโพด มันดีๆ ย่านมันตอดพี่น้อง ย่านมันลอยตอดปาก ดูมันไหนก็มีแต่น้ำเลยจ้ะพี่น้อง ไว้ให้ไก่กินพี่น้อง ไว้ให้ไก่กินต่อ แม่มันมากวนเราจ้ะพี่น้องเอ้ย กินน้ำหวานพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินบ่หมดดอกจ้ะ หลายโพด อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนสิจากสิลากันเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องน้ำฝนพาแซ่บนำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า